เอาละจ้ะป้าจะเล่าให้พวกเธอฟังจะได้รู้ว่าการจัดการขยะครบวงจรช่วยแก้ปัญหาให้เราได้มาก เราลองมาดูตัวอย่างเปรียบเทียบการจัดการขยะของคนสองคนที่มีความคิดต้นทางที่ไม่เหมือนกัน นายก เป็นพวกคิดก่อนใช้ เขาซื้อของเท่าที่จำเป็นแถมยังไม่เอาถุงพลาสติก เป็นการลดปริมาณขยะได้แต่แรก ขยะที่เกิดขึ้นเขาก็แยกประเภทเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ พอถึงขั้นตอนการใช้ประโยชน์นายก ขายขยะรีไซเคิลได้เงิน ส่วนขยะอินทรีย์ก็เอาไปหมักทำปุ๋ยไว้ใส่ต้นไม้ประหยัดได้อีก ถึงขั้นตอนทำลายนายกก็มีขยะเหลือถึงกระบวนการนี้แค่นิดเดียวก็เลยจัดการได้ง่าย ส่วนนี้นายขอเป็นพวกใช้ไม่คิดเขาซื้อทุกอย่างโดยไม่แคร์ว่าจะสร้างขยะออกมาขนาดไหนมีขยะก็ทิ้งรวมๆกันเพราะคิดว่ามันง่ายดี พอถึงขั้นตอนการใช้ประโยชน์นายขอก็แยกขยะอะไรเอาไปใช้ไม่ได้เพราะทิ้งขยะทุกประเภทไว้รวมกันทุกอย่างเน่าเละเทะไปหมด ถ้าทุกคนใช้ไม่คิดแบบนายขอขยะก็จะมีปริมาณมาก ต้องเสียทั้งแรงคน เสียทั้งเวลา เสียทั้งงบประมาณในการจัดการ เห็นไหมว่าแค่เปลี่ยนวิธีคิดนิดเดียวในตอนแรกผลที่ปลายทางก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายแล้วปัญหาขยะก็จะไม่ใช่เรื่องแก้ไขยากอีกต่อไป
แล้วพวกเราแค่5 คน จะทำยังไงให้ทุกคนในโรงเรียน เข้าใจเรื่องคัดแยกขยะนี้ได้คะ
<laughs> ป้าคิดว่าเรื่องดีๆแบบนี้ทางผู้ใหญ่จะต้องช่วยเราแน่จ้ะ
อืม คือที่คุณว่ามามันก็ดีอะนะ แต่มันสิ้นเปลืองเกินไป เรื่องแบบนี้น่ะ ปล่อยคนใหญ่คนโตเขาทำกันไปจะดีกว่า คุณก็ทำหน้าที่ภารโรงของคุณเก็บกวาดไปก็ดีอยู่แล้วนี่ ส่วนเด็กๆก็เอาเวลาไปตั้งใจเรียนหนังสือจะดีกว่านะ
นั่นไง กะแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้
ผอ.ไม่สนใจสักนิดเลยเหรอคะ ลองเอาไปค่อยๆปรับใช้ดูทีละเรื่องก็ได้นะคะ
เฮ้ย คนตัวเล็กๆอย่างคุณเนี่ยจะไปรู้อะไร งบประมาณเนี่ยมันมีจำกัดนะ เอาเป็นว่าถ้าพอมีงบเหลือ ผมจะพิจารณาหาภารโรงมาเพิ่มช่วยคุณอีกสักคนก็แล้วกัน ดีไหมล่ะ
<laughs> รู้ไหมคะว่าการดูถูกคนตัวเล็กๆน่ะมันไม่ดีเลยนะคะ
หืม
หืม เหอเหอเออเอ้ย นั่นมันตราของสำนักสิ่งแวดล้อมนี่
ใช่ค่ะ ความจริงฉันเป็นเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร ที่ฉันปลอมตัวเข้ามาเป็นภารโรง ก็เพราะอยากศึกษาปัญหาเรื่องการจัดการขยะในโรงเรียนอย่างใกล้ชิดเท่านั้นเอง โครงการดีๆ อย่างเรื่องการรณรงค์จัดการขยะ คุณควรจะสนับสนุนนะคะ อย่ามองว่ามันเป็นแค่โครงการของคนตัวเล็กๆ อย่างนักเรียนหรือภารโรงสิคะ ถ้ามันทำแล้วได้ผล ใครก็ควรจะทำทั้งนั้นไม่ใช่เหรอคะ
เออ ได้เลยครับ จะให้ผมช่วยเรื่องอะไร ก็บอกมาได้เลยนะครับ
มีเรื่องให้คุณช่วยแน่นอนค่ะ แต่ตอนนี้ฉันวางแผนจะให้เด็กๆพวกนี้แหละ เป็นกำลังสำคัญในการรณรงค์การจัดการขยะแบบครบวงจร
โอ้ ฮะ ฮะ โอ้
ชุดที่พวกเธอสวมอยู่น่ะไม่ใช่ชุดธรรมดานะ แต่เป็นชุดที่ป้าและทีมงานพัฒนามานานแล้ว พวกเราใส่ความสามารถพิเศษที่เหมาะในการจัดการขยะแต่ละประเภทลงไปในชุดด้วย โดยชุดสีน้ำเงินที่เปียกสวมจะมีความสามารถสแกนหาขยะทุกชนิดรอบตัวได้ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าไปจัดการ และยังสามารถสแกนหาส่วนประกอบของขยะแต่ละชิ้น เพื่อหาระยะเวลาย่อยสลายของมันได้ด้วย ชุดสีส้มของชินจะสามารถสร้างบาเรียพิเศษขึ้นมาได้ โดยบาเรียนี้จะทำหน้าที่ป้องกันสารพิษต่างๆจากขยะอันตรายให้กับทั้งตัวคนสวมและเพื่อนๆรอบตัวได้จ้ะ ส่วนชุดสีเหลืองของบิ๊กก็จะทำให้ผู้สวมมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัว เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการขยะรีไซเคิลที่ต้องใช้แรงบีบอัดสูง สุดท้ายชุดสีเขียวของกรีนเป็นชุดที่ทำให้ผู้สวมเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากขึ้น และยังสามารถร่อนกลางอากาศได้ในระยะเวลาสั้นๆ เหมาะกับการจัดการขยะอินทรีย์ที่มีมากมาย และนอกจากนี้ยังสามารถรักษาบาดแผลติดเชื้อเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยนะ ป้าว่าเรารีบไปรณรงค์ให้ทุกคนเข้าใจเรื่องการจัดการขยะที่ถูกวิธีกันเถอะ ถ้าทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ ปัญหาขยะล้นเมืองจะต้องดีขึ้นแน่ๆจ้ะครับ ขยะทั่วไปย่อยสลายยาก รีไซเคิลก็ไม่ได้ ต้องลดปริมาณถึงจะดีที่สุด
นี่จ้า
เมื่อก่อนนี้น้ำใสยังตัวเปล่า
ขยะทั้งนั้นเลย
ว่ายเล่นไปมา
ช่วยกัน
อาบน้ำแสนชุ่มฉ่ำ
ได้แล้ว มาเลย
ขยะรีไซเคิลแยกดีๆก็ทำเงินได้
ส่งกลิ่นเหม็นทั่วไปในอากาศ ธรรมชาติสดใสไม่งามตา
นี้ต้องการให้
นี่จ้ะ
ได้เงินด้วยขยะอันตรายต้องแยกให้ดีเพราะถ้าทิ้งไว้ให้ปะปนอาจมีอันตราย
จากตัวเราพ่อแม่พี่น้องคนไกลตัวเริ่มจากครอบครัว
จับมือรวมตัว
ขยะอินทรีย์ต้องแยกให้ดีนะจะได้ย่อยสลายได้เร็ว แล้วยังเอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่าง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนโลกสายน้ำต้นไม้อากาศช่วยดูแลกันไว้ เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนิสัยที่เคยทิ้งมากมายแค่ทิ้งขยะลงถังให้ถูกประเภทถูกเวลา ยังไม่สายถ้าเรามาช่วยกัน ด้วยสองมือนั้นเปลี่ยนโลกให้สวยงาม
หาดสีขาวภูเขาเขียวงามตา ป่าไม้แม่น้ำลำคลองใสสดชื่น
พวกเด็กๆนี่เก่งนะครับ
<laughs> แน่นอน อย่าดูถูกพลังของพวกเด็กๆเชียวนะ